งานนี้ก็เป็นงานที่2ที่ทำให้เราเสียน้ำตา เรามือชาไปเลย เล็บเราฉีกอะตัวส้มเป็นแซลมอนทั้งตัวเลย ไม่มีห้องน้ำสิงสาราสัตว์ใน field จ่ายเงินช้า จ่ายเงินไม่ถูก ติดต่อไม่ได้ รายรับทั้งหมดของเราแบบหักภาษีแล้วอยู่ที่ประมาณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Worldyssey กับภาค Aussieries ตามติดชีวิตในออสนะครับผม หลังจากที่คลิปที่แล้วเรารีวิวงานฟาร์มไปแล้ว 3 งาน รวมถึงวิธีการเตรียมตัวไปฟาร์ม ซึ่งจัดเต็มมากจนเราต้องแบ่งมาเป็น part ที่ 2 เนี่ย คลิปนี้เราจะมาต่อด้วยงานฟาร์มอีกงานหนึ่งที่เราประทับใจที่สุด รวมถึงปัญหาต่างๆที่เราเจอในฟาร์ม และวิธีการหางานของเราด้วย ไปดูกันต่อได้เลย และนี่ก็ถึงเวลาของงานสุดท้ายของเราละ และเป็นงานที่เราชอบที่สุดด้วย นั่นก็คือ Sweet Potato Planting ปลูกมันหวานครับ งานนี้เป็นงานที่มีอะไรให้ทำเยอะมาก แต่เราจะเริ่มจาก routine โดยทั่วไปก่อนละกัน ก็คือเราจะต้องไปตัดเถาของต้น Sweet Potato ที่โตแล้วนะครับผม ต่อจากนี้เราจะเรียกว่าไวน์นะ คล้ายๆงาน picking เลย คือเราต้องไปคัดไวน์ดีๆมา ตัดด้วยมีดให้มีความยาวที่พอเหมาะ เก็บมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ในเวลาที่กำหนด เสร็จแล้วเราก็เอากิ่งไวน์พวกนั้นอะมาแพ็คลงลัง แล้วก็เตรียมเอาไปปลูกใน field ซึ่ง field เนี่ยมันจะเป็น field ว่างๆที่เขาไถเตรียมดินเตรียมท่อไว้ให้เราแล้ว วิธีปลูกนะครับ ก็คือเราจะต้องเอาไวน์เนี่ยสอดลงไปใต้ท่อให้พอดี แล้วกึ่งกลางของกิ่งเนี่ยจะต้องอยู่ตรงกับตาน้ำที่มีน้ำออกมาด้วย มีแค่ส่วนปลายยอดเท่านั้นที่จะต้องชูพ้นขึ้นมานะเพื่อรับแสงแดด หลังจากนั้นเราก็จะเอาดินกลบด้วยมือ ใช่ครับ กลบด้วยมือครับ ถึงจะใส่ถุงมือ 2-3 ชั้นก็ตาม แต่นี่คือสภาพเล็บเรา นอกจากนี้เราต้องคอยดูนะครับว่าไวน์ในมือเราที่จะปลูกเนี่ยมันปลูกได้ไหม ถึงเขาจะคัดมาแล้วแต่บางทีเขาก็หลุดได้เหมือนกัน บางทีอาจจะแบบขนาดยาวไป สั้นไป ยอดหัก บางอันสภาพไม่แข็งแรง เราก็ต้องโยนทิ้ง ถ้าปลูกด้วยมือ เราก็เดินเดินก้มๆปลูกไปเรื่อยๆ มันก็ไม่มีอะไร แต่โดยปกติแล้วเขาจะนั่งรถแพนปลูกกันนะครับ มีที่นั่งแล้วก็มีช่องสำหรับใส่ลังไวน์ดูสบายเนาะ มันช่วยให้ปลูกเร็วขึ้น สะดวกขึ้น เพราะไม่ต้องแบบมาเดินก้มๆเงยๆก็จริง แต่จริงๆ มันไม่ได้สบายขนาดนั้น มันสะดวกในการปลูกจำนวนมากๆ แต่เราจะต้องปลูกตามความเร็วรถไง รถมันก็มีเร็วมีช้าหลายระดับขึ้นอยู่กับความเร่งของงานในวันนั้น และอย่าลืมว่าเราจะต้องปลูกตามเกณฑ์ที่ว่าไปอะให้เหมือนกันในทุกๆตาน้ำ พี่ๆที่เดินตามหลังเนี่ยเขาก็ต้องมาช่วยซ่อมปลูกไอ้ที่หลุดให้ตลอด หลังๆก็ชินมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีหลุดอยู่นะ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง บางทีรถมันเร็วไปเราก็ปลูกไม่ทัน หรือว่าไวน์ที่อยู่ในมือเราอะมันไม่ดี ปลูกไม่ได้เราก็ต้องโยนทิ้ง ถ้าเจอของไม่ดีเยอะๆมากๆเข้าเนี่ย โยนทิ้งสัก 5 อันรวดเนี่ยเราปลูกไม่ทันละ บางทีท่อก็ไม่มีน้ำออกมา เราก็จะไม่เห็นว่าตาน้ำอยู่ตรงไหน เราก็จะปลูกไม่ค่อยถูก ต้องเสียเวลาแบบ ดูนู่นดูนี่เพราะว่าตาน้ำมันจะเป็นขีดเล็กๆนิดเดียวเองนะหรือบางทีน้ำออกแต่ท่อคว่ำ <laughs> เราก็ต้องพลิกขึ้นมาดูว่าตาน้ำมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเราค่อยปลูกลงไปหรือไม่ก็สังเกตเอาจากสีของดินว่าเอ้ยน้ำมันซึมออกมาจากตรงไหนบางทีเจอดินแข็งกบยังไงก็กบไม่มิดก็ไม่ทันได้เหมือนกันอันนี้คืองานหลักๆที่เราทำทุกวันนะครับก็คือการตัดหวายแล้วก็เอาไปปลูกใน field แต่มันก็จะมีงานอื่นยิบย่อยแทรกมาในแต่ละวันได้เหมือนกันอย่างงานพ่นสเปรย์กำจัดศัตรูพืชอันนี้เขาจะให้ผู้ชายทำเท่านั้นนะครับเพราะว่าถังสเปรย์ที่ต้องสะพายอ่ะมันหนักอยู่ หนักจนแบบ เรามือชาไปเลยเขาก็จะให้เราผสมยาลงถังแล้วก็เอาไปสเปรย์ตามแปลง sweet potato ที่ปลูกเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ใช่สเปรย์ตรงต้น sweet potato โดยตรงนะไม่งั้นต้นมันตายให้สเปรย์ตรงข้างๆแปลงแทน ต่อมาก็คือ weeding เป็นการถอนวัชพืชด้วยมือ เพราะว่าเมื่อกี้มันสเปรย์แค่ข้างๆแปลงใช่ไหมแต่มันจะมีวัชพืชที่มันขึ้นมาบนแปลงเรียบร้อยแล้วอ่ะอันนี้เราต้องถอนออกด้วยมือเองนะแล้วก็อีกอันคือการปลูก sweet potato โดยไม่ใช้ไวน์แต่อันเนี้ยจะใช้ตัวผลมันอะปลูกลงไปที่ดินเลยอันนี้สนุกเหมือนเล่นเกม puzzle เพราะว่ามันจะมีมันมาแบบหลายขนาดหลายไซส์มากหน้าที่ของเราคือในแปลงที่เขาขุดดินเตรียมไว้แล้วเนี่ยเราจะต้องเอามันแต่ละผลอะมาวางเรียงกันให้ได้มากที่สุดยัดลงไปให้ได้มากที่สุดโดยที่ห้ามมันแต่ละลูกอะติดกันเพราะถ้าเกิดมันมีลูกหนึ่งเสียขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะแพร่เชื้อไปลูกข้างๆได้มันก็จะสนุกตรงที่เราจะต้องมาคิดว่าเอ๊ะความยาวเท่านี้ขนาดเท่านี้ขดงอแบบนี้เราจะวางกับลูกอื่นยังไงให้มันแบบเป๊ะๆแล้วเหลือพื้นที่ว่างน้อยที่สุดด้วยความที่มันมีอะไรให้ทำเยอะแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ใน position เดิมตลอดทั้งวันน่ะมันก็ไม่ได้รู้สึกล้าร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งเหมือนงานอื่นจ่ายเงินเป็น hour rate ทำงาน5วันต่อสัปดาห์บางทีมีทำวันเสาร์บ้างถ้างานเร่งจริงๆแต่งานนี้มันก็จะมีความกดดันในระดับหนึ่งเพราะเราเป็นต้นน้ำไงผลผลิตของฟาร์มจะออกมาดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับเราปลูกเลย งานนี้ก็เป็นงานที่2ที่ทำให้เราเสียน้ำตา แล้วสาเหตุอะมาจาก part ที่เราชอบที่สุดของงานด้วยนะคือการปลูก เราอะชอบนั่งรถแพนมากถ้าเราตามความเร็วของรถได้ทันเนี่ยแล้วปัจจัยหลายๆอย่างมันโอเคทั้งคุณภาพไวน์ทั้งคุณภาพดิน มันเป็นงานที่สนุกมากเลยนะพอเราจับจังหวะได้แล้วเนี่ยเราแค่ตึ๊บ ตึ๊บปลูกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นจังหวะของตัวเองเหมือน rhythm game อะมันเพลินดีนะแต่มันมีอยู่วันหนึ่ง field ที่ปลูกเป็น field ที่ยาวที่สุดปลูกทีนึงอะ3 ชั่วโมงแล้วไวน์วันนั้นอะก็ไม่ค่อยดีด้วยต้องโยนทิ้งค่อนข้างเยอะท่อก็แบบพลิกหน่อยๆหาตาน้ำยากอยู่ แต่พวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่เคยเจอมาบ่อยแล้วตั้งแต่ทำงานนี้มาแต่สิ่งที่เป็นตัวหลักจริงๆที่ทำให้มันนั้นมันแย่คือดินครับ ดินแข็งโป๊ก อย่าเรียกว่าดินเลย เรียกว่าหินดีกว่า มาเป็นก้อนๆเลย ปกติอ่ะมันก็พอกบไหวอ่ะ แต่วันนั้นคือมันขั้นสุดจริงๆ แล้วเป็นแบบเนี้ยเกือบตลอดทาง แล้วเราต้องจกดินแล้วกบมันด้วยมืออ่ะทำจนแบบเล็บเราฉีกอ่ะ เห็นตรงไอ้ที่มันไม่เชื่อมกันนี้ไหมรอยแผลเนี่ยมันเกิดจากวันนั้นนั่นแหละครับผม เพราะว่าดินมันเข้าไปจนแบบเป็นแผลลึกแล้วเนื้อมันไม่เชื่อมกับเล็บแล้ว พอมันกบดินยากแล้วมันเจ็บมือเนี่ย เราก็ทำช้าลง มันก็กบไม่ทัน จนพี่ๆที่เขาเดินซ่อมข้างหลังอ่ะเขาต้องมาช่วยบ่อยมาก ถึงแม้ว่าเขาจะเบารถให้วิ่งช้าที่สุดเท่าที่เคยวิ่งมาแล้วก็ตาม ตอนนั้นน้ำตามันก็ คลอระหว่างที่นั่งทำไป <laughs> ความรู้สึกแรกเลยก็คือ ทำไมเราต้องมาจกดินด้วยมือตัวเองที่มีแค่ถุงมือด้วยนะ ตอนนั้นใส่3ชั้นก็ไม่ไหวอะ่ะ คือรู้สึกว่ามันเกินเบอร์ไปมาก ความรู้สึกต่อมาก็คือ เกรงใจพี่ๆที่ต้องคอยมาซ่อมให้ คือเขาเข้าใจแหละว่า condition วันนั้นอะมันไม่ดีจริงๆ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเรา แต่ เรารู้สึกไม่ดีไง แล้วก็พานแย่กับตัวเองด้วยว่า เราทำอันนี้มันก็นานแล้วนะทำไมวันนี้เราถึงเละเทะแบบเนี้ย เป็นวันที่เลวร้ายสุดตั้งแต่ทำงานนี้มา แต่แค่วันเดียวเท่านั้นครับ ที่เหลือเราโอเค จะทำงานนี้นะครับ พลังกายมีแค่2ก็พอ ผู้ชายอาจจะต้องยกของหนักบ้าง แต่เราว่ามันเหนื่อยน้อยกว่างานอื่นๆเยอะนะ ลังเก็บไวน์ที่ผู้ชายต้องยกอ่ะ บางทีมันก็หนักมาก แบบเกิน30โลก็มีอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้ต้องยกทั้งวันขนาดนั้น มันยกแค่ช่วงสั้นๆ จากตรงนี้ไปตรงนี้ สิ่งที่เยอะจริงๆสำหรับงานนี้นะครับ ก็คือค่า skill การจะตัดไวน์ให้เร็ว คัดให้ทัน ปลูกให้ดี มันต้องอาศัยความเคยชินแล้วก็ไหวพริบพอสมควร ความเร็วเราให้3ต้องตัดไวน์ให้เร็ว ต้องปลูกให้ทัน แต่ว่ามันไม่ได้ต้องตะบี้ตะบันทำขนาดนั้นเหมือนตอนเก็บผัก ประเมินตัวงานก็ตามนี้เลยนะ ความเหนื่อยน้อยกว่างานอื่นอย่างที่บอกไป ความคุ้มค่อนข้างโอเค เพราะเขาจ่ายเป็นรายชั่วโมง แต่อย่างหนึ่งที่พุ่งสูงปีกว่างานอื่นและเด่นมากๆสำหรับงานนี้นะ คือความสกปรกครับ เราให้เลย 4.5 เละที่สุดเท่าที่เคยทำมา มันเป็นที่มาของ ภาพนี้ แล้วก็ภาพนี้ คือด้วยความที่เราทำงานใน field ที่มันยังไม่มีอะไรลงไปปลูกอ่ะ มันมีแต่ดินไง พอลมพัดมาทีฝุ่นก็ตลบ แล้วตอนที่เรากบดินอ่ะ เราต้องกบเข้าหาตัวเองด้วย ฝุ่นก็ยิ่งฟุ้งเข้าไปอีก ใส่หน้ากากเตรียมไปให้ดีๆนะครับ แต่บางทีหน้ากากก็ยังเอาไม่อยู่ แต่งตัวมิดชิดก็ยังไม่อยู่ แต่ละวันที่กลับไปเนี่ยก็คือตัวส้มเป็นแซลมอนทั้งตัวเลย คือมันเข้าไปหมดทุกส่วนจริงๆ แต่ก็ถือว่าแลกกับส่วนอื่นที่มันดี เรารู้สึกโอเคกับงานนี้มาก ตอนรีวิวเรามีแต่ปัญหาของแต่ละงานไปแล้วบ้าง แต่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเนื้องานเนาะ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นโดยทั่วๆไปบ้าง ก็มีทั้งเรื่องที่แก้ได้แก้ไม่ได้ แต่ก็อยากบอกให้ทุกคนรู้นะ จะได้แบบเตรียมตัวเตรียมใจไว้ <laughs> ปัญหาแรก ไม่มีพักกลางวัน บางงานเขาจะมีพักกลางวันให้ 30 นาที ซึ่งเขาจะไม่เอามาคิดเป็นชั่วโมงทำงานที่ต้องจ่ายแล้วนะ หรืออาจจะมีพักเบรกย่อยๆ 15 นาทีที่เขาเรียกว่า smoko แต่บางงานอย่างที่เราว่าไปแล้วเนาะไม่มีเวลาพักให้ ทางแก้ก็คือเราควรถาม contractor หัวหน้า ใครก็ตามที่เราสามารถคุยด้วยได้อะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ ถามพวกเขาว่า routine ของงานนี้เป็นยังไง แล้วเราจะได้พักช่วงไหนยังไงบ้าง อันเนี้ยตอนเรามาทำงานอะเรามาแบบโลกสวยมาก คิดว่าเขาจะต้อง treat เราดี มีเวลาพักแบบเจาะจงเป๊ะๆให้แน่นอน สรุปไม่ใช่ <laughs> แล้วก็โชคร้ายเพื่อนร่วมงานอะแทบไม่มีใครคุยกับเราเลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นชาติเดียวกันหมดแล้วเราเป็นต่างชาติคนเดียวในกลุ่มก็ได้ ไม่มีการบอกใดๆทั้งนั้นว่า งานนี้มันไม่มีพักนะ เราจะต้องแบบกินอะไรเล็กๆน้อยๆตอนที่นั่งรถเปลี่ยนฟาร์มเอา ไม่บอกด้วยซ้ำนะว่ามีการนั่งรถเปลี่ยน field คือพอทำงานเสร็จกันหมดแล้วเนี่ย ทุกคนเขาก็เดินหายไปเลย เราก็เฮ้ยอยู่ไหนอะวิ่งหาจนมาเจออีกทีก็คืออ้าวเขากลับไปรอที่รถหมดแล้ว ฉะนั้นถ้าเจอคนที่เราสื่อสารได้แล้วเขาคุยกับเรา ถามไปเลยครับ ปัญหาที่2ไม่มีห้องน้ำ ปกติทำงานใน field อ่ะมันจะมีตู้ห้องน้ำเล็กๆให้อย่างน้อย1ตู้ต่อ1 field ซึ่งสภาพก็ต้องทำใจหน่อย บางฟาร์มไม่มีน้ำราดให้ บางฟาร์มนี่คือเข้าไปแล้วรู้เลยว่าไม่ได้มาเก็บของเสียนานแล้วแน่ๆ แต่อย่างน้อยมันก็ยังมี แต่ถ้าเกิดมันไม่มีผู้ชายอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเดินเข้าพุ่มได้ แต่ถ้าเกิดจะต้องถ่ายหนักหรือว่าเป็นผู้หญิงขึ้นมาเนี่ย ก็จะเริ่มลำบากละ บางทีผู้ชายก็ไม่มีที่ให้ปล่อยเหมือนกันนะ ถ้ารอบๆอ่ะมีแต่ field ปลูกผัก ไม่ได้มีแบบเป็นต้นไม้ตามธรรมชาติอะไร เราก็ไม่สามารถจะฉี่ลงแปลงได้ อันนี้ <laughs> พูดยากว่าจะแก้ยังไง วันแรกอาจจะต้องทนเอา แต่วันต่อๆไปอ่ะเราก็จะใช้วิธีกะเอาเองนะ ว่าเราจะต้องดื่มน้ำมากเท่าไหร่อะไรยังไง ถ้ารู้ว่า field นี้มีห้องน้ำเราก็อัดน้ำไว้เต็มที่เลย แต่ถ้ารู้ไม่มีเราก็ดื่มเท่าที่จำเป็น แต่อย่ามัวแต่กังวลเรื่องนี้มากจนแบบไม่ดื่มน้ำนะ อันนั้นอันตรายกว่า ถ้าไม่ไหวจริงๆ บอก supervisor เลยครับ ต่อมาสิงสาราสัตว์ใน field ทำใจครับ ผึ้งตั๊กแตน กบคางคก แมงมุมแมลงสาบ แต่ปกติพวกเขาเจอเราเขาก็จะกลัวนะครับ ก็หนีกันไปหมดแหละ ไม่ค่อยทำอะไรเราหรอก ยังดีที่เราไม่เจอสัตว์มีพิษหรือสัตว์ที่มันอันตรายกว่านี้นะ อย่างแบบแมงมุมมีพิษหรือว่างูเงี้ย ถ้าเจอนะครับกรี๊ดออกมาเลยครับ บอกให้เขารู้
กรีด กรีด ระบายมันออกมา
ถัดมาเวลางานที่ไม่แน่นอน ต่อให้ทำงานเป็น hour rate piece rate ยังไง ถ้าชั่วโมงงานวันนั้นน้อย มันก็กระทบหมด อันนี้ทำอะไรไม่ได้มากนะครับ มันเป็นธรรมดาของงานฟาร์ม ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง อย่างแบบสภาพอากาศหรือจำนวนพืชที่ออกผลในเวลานั้น โดยเฉพาะเรื่องสภาพอากาศเนี่ย ถ้าเกิดฝนตกหนักเนี่ยทำไม่ได้เลยแน่นอน บางงานอาจจะโชคดีหน่อย เพราะว่าถ้าตกเบาอ่ะมันยังพอแบบใส่เสื้อกันฝนทำงานใน field ได้ไง แต่บางงานเนี่ยถ้ามันชื้นนิดนึงอ่ะมันจะเกี่ยวข้องกับพวกผลที่เราต้องเก็บ เขาอาจจะยกเลิกไปเลย แล้วก็อย่าคิดว่าทำงานแพ็คในเฉดอ่ะมันจะพ้นนะครับ ต่อให้ในเฉดมันไม่โดนฝนก็จริง แต่ถ้าทีมข้างนอกอ่ะเขาต้องยกเลิกเพราะฝน วันต่อมาเราก็อาจจะไม่ได้ทำงาน เพราะทีมข้างนอกอ่ะเขาจะต้องเก็บเกี่ยวผลมาให้เราแพ็คไง เรื่องนี้เราทำได้แค่ระวังค่าใช้จ่ายไว้ครับผม ก็ให้เตรียมเงินสำรองไว้ล่วงหน้าเผื่อแบบ week ไหนวันไหนอ่ะมันทำงานไม่ได้จริงๆ ไม่มีรายได้จริงๆอ่ะอย่างน้อยเราจะได้มีเงินเก็บไว้ใช้ในช่วงนั้นนะ เรื่องสุดท้ายอันเนี้ยเรื่องใหญ่ที่สุด จ่ายเงินช้า จ่ายเงินไม่ถูกติดต่อไม่ได้ เราเคยเจองานที่จ่ายช้า 3 สัปดาห์เป็นปกติของเขา แต่บางงานจ่าย late ไม่พอ หายไปเลยด้วย ติดต่อก็ไม่ได้ เราแนะนำนะครับก่อนเริ่มงานให้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับงานนั้นให้ได้มากที่สุด ชื่อบริษัทที่อยู่เบอร์ติดต่อ ชื่อ contractor ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาติดต่อไม่ได้ หรือเราประนีประนอมที่สุดแล้ว แต่ก็ยังไม่เป็นผลเนี่ยขู่ไปเลยครับว่าเราจะแจ้ง Fair Work คนนี้เนี่ยเขาค่อนข้าง sensitive กับคำนี้มากๆเลยนะ เพราะถ้าเขาโดนขึ้นมาเนี่ยเขาทำงานไม่ได้นะ ตอนนั้นอ่ะก็มีช่วงหนึ่งที่เราเกือบจะแจ้ง Fair Work แล้วเหมือนกัน แต่โชคดีตอนหลังอ่ะเราได้เงินกับได้สลิปตามที่ทวงไป ก็เลยยังไม่ต้องถึงขั้นนั้น อันนี้คือในส่วนของจ่ายเงินช้าหรือว่าไม่จ่ายเนาะ เรื่องต่อไปจะเป็นในส่วนของการจ่ายเงินไม่ถูก ปัญหาเนี้ยมักจะเกิดบ่อยกับงานที่เป็น piece rate เพราะจำนวนเงินที่ต้องจ่ายเนี่ยมันต่างกันไปนะแต่ละคน และการตามเก็บ record อ่ะมันก็ค่อนข้างยาก มันก็จะมีการตกหล่นได้อย่างแบบ bucket boy ทำ tag เราหายอะไรเงี้ยก็มีได้เหมือนกัน เบื้องต้นนะครับเราจะจด record ไว้ทุกวัน ว่าวันนี้เราทำงานกี่โมงถึงกี่โมง ได้กี่ชั่วโมง เก็บไปได้กี่ถัง แล้วเอามาตรวจกับสลิปที่เขาให้มาทีหลังทำไมไม่ถูกต้องก็แจ้งเขา แต่บางที่แค่นั้นอาจจะยังไม่พอ เขาจะหาว่าเราไม่มีหลักฐานได้ แล้วทำงานกลางทุ่งอะเนาะมันหาอะไรเป็นหลักฐานยาก ก็อาจจะต้องพยายามสังเกตหน่อยว่าเราพอใช้อะไรได้บ้าง ของเรานะ มันจะมีงานหนึ่งที่เพื่อนๆเตือนตลอดว่าเขาชอบจ่ายเงินผิด วันต่อมาเนี่ยคือ เราก็มองดูเลยว่าเราอะพอจะใช้อะไรเป็นหลักฐานได้บ้าง เราก็ไปเห็นว่า supervisor เขาจะชอบเก็บ record ไว้ในกระดาษบนรถเขา มันจะเป็น record ว่าคนคนนี้วันนี้ใช้ tag เบอร์อะไร แล้วถ้าโชคดีเราก็อาจจะเจอ record ของวันเก่าๆด้วยนะว่า แต่ละคนอะเก็บได้กี่ถัง ตอนที่เราเข้าไปเอา tag กับ supervisor เราก็จะพยายามถือโทรศัพท์แบบ เนี้ยถือไว้แล้วก็แอบถ่ายมา เผื่อเขาจ่ายเงินผิดหรือว่าเอาไปสลับกับอีกคนเนี่ยเราจะได้มีหลักฐานไงว่าวันนั้นอะ tag เนี้ยมันเป็นของเรานะ แล้วเราก็แอบถ่ายไว้ตอนที่เราคืน tag ด้วยนะ คือเราก็จะบอกเขาว่าตอนเช้าเราได้ tag มาเท่าไหร่ แล้วตอนเนี้ยมันเหลือเท่าไหร่ เราก็จะอัดมานะตอนที่เขาแบบรับรู้แล้วก็จดลงกระดาษแล้วนะว่าเราใช้ tag ไปเท่าไหร่ในวันนั้น จริง ๆ มันก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่เลยวิธีนี้ ถ้าเขารู้ว่าเราแอบถ่ายอ่ะเขาอาจจะไม่โอเคก็ได้ แต่เราว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรนะ เพราะสิ่งที่เราถ่ายอ่ะมันไม่ได้มีข้อมูลภายในของบริษัทอะไร มันมีแค่ชื่อเรากับตัวเลขแค่นั้น และใน field ที่มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ สิ่งเนี้ยมันเป็นหลักฐานอย่างเดียวที่จะ save เราได้ ตอนนั้นเราก็คิดนะว่าแค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วทำไมจะต้องมาคอยระวังเรื่องพวกนี้ด้วย แต่ที่พูดเนี่ยก็คือไม่อยากให้ทุกคนมาด้วยความโลกสวยแบบเรานะว่าเนี่ยมันเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ทุกคนเท่าเทียมเขาต้องทีตเราดี คนไม่ดีมันมีอยู่ทุกที่แหละ แล้วต่อให้กฎหมายแรงยังไงอ่ะ บางคนเขาก็มองเราว่าเป็นแค่แรงงานต่างชาติ เกิดอะไรขึ้นเราก็คงแบบไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง ไม่มีปัญญาไปฟ้องหรือทำอะไรเอง เขาก็จะเอาเปรียบเราได้ อันนี้ก็อยากให้ระวังไว้ พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองแล้ว เรามาพูดถึงรายได้กันบ้างดีกว่า เราทำงานฟาร์มมาทั้งหมด 3 เดือน รายรับทั้งหมดของเราแบบหักภาษีแล้วอยู่ที่ประมาณ 11,000 Australian dollar หรือตีเป็นเงินไทยคร่าวๆ 250,000 บาท แต่ถ้าพูดถึงเงินเก็บจริงๆ เชื่อไหมว่าอยู่ออสมา 3 เดือนเนี่ย เราไม่มีเงินเก็บเลย อย่างแรกเลยคือค่าครองชีพบ้านเขาอะมันแพงกว่าบ้านเราเนอะค่าใช้จ่ายเยอะกว่าแน่นอน ยิ่งช่วงแบบเพิ่งเปลี่ยนเมืองด้วยเนี่ย มันมีค่าเดินทาง ค่าซื้อของใช้ ค่าต่างๆ นานาที่เราแบบว่าต้องจ่ายตอนที่เพิ่งย้ายเข้าอะเยอะอยู่ แต่ก็ยังดีที่ค่าแรงขั้นต่ำที่เนี่ยมันค่อนข้างสอดคล้องกับค่าครองชีพนะครับ แต่ที่ของเรามันหายไปหมดเนี่ยก็เพราะว่าเราไปลงทุนไปสอบนั่นสอบนี่เยอะด้วย อย่างพวกใบ RSA หรือว่าใบขับขี่อะเพื่อมาทำโปรไฟล์ตัวเอง ซึ่งพวกเนี้ยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังอีกทีทีหลังนะ ถ้าไม่ได้มีรายจ่าย extra แบบเราเนี่ยก็ถือว่าเก็บเงินได้เยอะอยู่เหมือนกัน หัวข้อสุดท้ายวิธีหางาน เอาของเราก่อนละกัน เราเข้าพักกับ working hostel นะครับ มันจะเป็นโฮสเทลสำหรับพักระยะยาว ที่เขาจะมีcontact กับงานฟาร์มในพื้นที่ แล้วเขาก็จะส่งเราอะไปทำงานในแต่ละฟาร์ม โดยส่วนตัวเราชอบวิธีนี้นะ ข้อเสียก็คือค่าที่พักอาจจะแพงหน่อย แต่ข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปไล่สมัครงานเอง มีคนดูแลพื้นที่ส่วนกลางให้ มีรถให้ใช้ไปทำงาน ซึ่งอันนี้เราว่าสำคัญอยู่นะ เพราะว่างานฟาร์มเนี่ยเขาต้องการคนมีรถ อยู่ในโฮสเทลเนี่ยเราสามารถขอเขารับหลายงานได้ ถ้าตารางงานมันไม่ชนกันนะ ถ้าไม่ชอบงานไหนหรือว่าโดนไล่ออก เขาก็จะหางานใหม่ให้เรา ค่อนข้างสะดวกนะเราว่า ถ้าเราแบบลงทุนไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งเพื่องานเดียวจริงๆเนี่ย เกิดงานนั้นมันไม่โอเค หรือว่าโดนไล่ออกขึ้นมาเนี่ย เคว้งเลยนะ เพราะเราก็ต้องย้ายที่อยู่ด้วย แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็มีหลายที่แหละที่มันมีห้องว่าง เขาให้เราไปอยู่ได้ แต่เขาไม่มีงานให้เรา ก็อยากให้อ่านรีวิวเยอะๆ จากบนเพจ ในกลุ่ม หรือว่าในแชท WorkandHoliday แล้วตอนติดต่อเข้าไปอ่ะ ก็ให้ถามเขาไปตรงๆเลยว่า เออ ถ้าเราไปช่วงเวลานี้เวลานี้ตามที่เธอว่าเนี่ย เธอมีงานอะไรให้เรา ถ้าเขาตอบกักกักตอบไม่เคลียร์อย่างเงี้ย ก็อย่าไปครับ แล้วก็อย่าชะล่าใจนะว่า เออ เราไปอยู่ที่แบบเนี้ย ต่อให้เราลาออก ต่อให้เราโดนไล่ออก เราก็มีงานใหม่รองรับเสมอ ไม่ใช่นะ คืองานใหม่ที่เขาจะป้อนให้เราอ่ะ เขาก็ต้องดูcondition อีกทีนะว่ามันมีที่ว่างไหม ฉะนั้นก็อยากให้ทำเต็มที่ในแต่ละงาน ถ้าไม่ไหวจริง ๆ ถึงค่อยออก ส่วนวิธีหา working hostel นะครับ ก็ให้ลองไปส่องดูตามกลุ่มไทย WorkandHoliday ในกลุ่มเฟซหางานของ Backpacker Backpacker ในที่นี้เขาจะหมายถึงคนที่มา WorkandHoliday นี่แหละ เพราะว่าจะต้องย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ ในกลุ่มพวกนี้มันจะมีคนมาถามบ่อยๆแหละว่าเออโฮสเทลที่เนี่ยดีไหมเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ค่อยๆเก็บข้อมูลมา ไม่ก็ลองหาโฮสเทลที่มีคำว่า backpacker ในชื่อก็ได้ครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้คำนี้สำหรับโฮสเทลที่เราอยู่เราขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อนะครับ ไม่ได้จะกักหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าเราว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสีย บางคนมาเจอประสบการณ์ที่ดี บางคนมาก็เจอประสบการณ์ที่แบบแย่ไปเลย เราก็ไม่อยากแบบแนะนำไปแล้วไปเจอของจริงแล้วมันไม่ดีอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกแย่ที่แนะนำไป ใบ้แค่ว่าอยู่ใน Bundaberg แล้วก็ออกนอกเมืองมาหน่อยแล้วกัน อ๋อแล้วก็เวลาสมัครนะครับ ใครขับรถเป็นบอกเขาไปเลยว่าขับรถได้ ใครมีแต่ใบขับขี่ไทยอ่ะก็ลองศึกษากฎหมายของแต่ละรัฐดูนะ แต่ของเราเนี่ยไปอยู่ที่ควีนส์แลนด์ใบขับขี่ไทยใช้ได้ เราก็บอกเขาไปเลย คือระบบของโฮสเทลพวกนี้ครับเขาจะมีงานให้ มีรถให้ ออกตารางงานให้ แต่เวลาเราไปทำงานเนี่ยเราจะต้องขับรถไปเอง ฉะนั้นอันนี้เราคิดเองนะ ถ้าโฮสเทลเขามีที่ว่างเหลือน้อยเนี่ยเขาก็อาจจะอยากเลือกคนที่ขับรถเป็นไว้ก่อน เผื่อเขาใช้ให้ขับ หรือว่าเป็นตัวสำรองเวลาที่คนขับประจำอ่ะเขาไม่ว่างอะไรอย่างนี้ โอเค นั่นก็เป็นวิธีแรกในการหางานฟาร์มนะครับ ส่วนวิธีต่อๆไปเราใช้เหมือนกัน คอยดูงานผ่านกลุ่ม LINE หรือว่ากลุ่มเฟซ ถ้าเป็นกลุ่ม LINE ก็จะเป็นของ Thaiwahclub นะ ถ้ากดโควต้า Work and Holiday ได้เนี่ย ก็น่าจะอยู่ในกลุ่มกันอยู่แล้ว บางทีก็จะมีคนเอางานมาแนะนำหรือว่าอาจจะหางานได้แล้ว แต่หาเพื่อน หาคนแชร์บ้าน แชร์รถอะไรแบบนี้ บางคนก็แบบกำลังจะออกจากงาน ก็เลยเอางานตัวเองอะมาบอกต่อคนอื่น จะได้มีคนแบบเข้าไปทำแทน มันก็ดีตรงที่ว่ามันมีคนรีวิวงานให้ เราก็จะได้ตัดสินใจถูก ส่วนกลุ่มในเฟซมีหลายกลุ่มมาก แต่เราเห็นกลุ่มนี้มีคนโพสต์หาคนทำงานบ่อยสุดละ กลุ่มนี้คนเยอะมาก มาจากหลายประเทศด้วย งานโพสต์บ่อย แต่เชื่อถือได้ไหม อันนี้เราไม่รู้นะ ต้องไปเช็คอีกที แต่ถ้าเราสนใจงานไหนก็อยากให้รีบหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลามีคนโพสต์งานทีเนี่ย เมนเด้งรัวๆมาก รุมกันสุด ต่อไปก็จะเป็นการหางานตามเว็บสมัครงานทั่วไป อย่างพวก Seek Indeed หรือจะเว็บหางานฟาร์มโดยตรงอย่าง Waytree Backpacker Job Board แล้วก็นี้เพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไปที่ไหน ไปช่วงไหนดี นอกจากเช็ค postcode พื้นที่ที่เก็บชั่วโมงได้ด้วยแล้วเนี่ย เราสามารถดู guideline ได้จากไฟล์นี้ด้วยนะ แปะลิงก์ที่ใต้คลิปเหมือนเดิม มันเป็นไกด์ของทางออสนะครับผมว่าพื้นที่ไหนทำฟาร์มอะไร และช่วงไหนคือ high season บ้าง เผื่อบางคนแบบมีฟาร์มที่อยากทำอยู่ในใจแล้วอ่ะ ก็จะได้ดูได้ว่าควรจะไปช่วงไหน อิงจากไฟล์นี้ได้เลย และนั่นก็คือทั้งหมดของการรีวิวงานฟาร์มที่เคยทำนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่พูดเยอะที่สุดละ คอแห้งเลย ถ้า <laughs> อยากช่วยคอเราแข็งแรงพูดได้ต่อเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่ง กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เราจะได้มีแรงพูดไปอีกหลาย ๆ คลิปเลย สำหรับคนที่หางานอยู่ก็ขอให้ได้งานไวๆสำหรับคนที่หางานได้แล้วและกำลังตั้งคำถามกับตัวเอง ให้เวลาตัวเองหน่อยครับ ลองประเมินตัวเองดูว่าไหวไหม ไม่ไหวก็อย่าฝืนเกินกำลัง แต่ถ้าไม่แน่ใจก็ลองดูกับมันสักตั้ง เรามาถึงที่นี่แล้วเนาะ กว่าจะเก็บเงินได้ สอบภาษาได้ กดโควต้าได้ บินมาออสได้เนี่ย เราผ่านมาหลายขั้นตอนมากๆ ฉะนั้นเราก็ใช้โอกาสเนี้ยทำให้ดีที่สุด เราเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย